สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะในดวงใจของผมเอง และผมก็เชื่อว่าแฟนบอลบาร์เซโลน่าหลายๆคนก็ชอบเขาเหมือนที่ผมชอบนี่แหละครับ เขาคนนั้นคือแฟรงกี้ เดอยองครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมช่วงหลังมานี้ฟอร์มของแฟรงกี้ เดอยองที่มาตรฐานดีมาโดยตลอดเนี่ยถึง drop ลงไป วันนี้บอลเซโลน่าจะมาเล่าให้ฟังครับถึง 3 สาเหตุที่ทำให้แฟรงกี้ เดอยองฟอร์มตกครับ สาเหตุแรกครับคือความเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้ครับ สาเหตุนี้เราไม่สามารถตัดได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับเพื่อนๆ เพราะสืบเนื่องมาจากในช่วงปลายของยุคคูมันเนี่ย ตอนที่คูมันเขายังคุมอยู่นะ ความผิดหวังซ้ำๆที่เกิดขึ้น คือมันทบมาตั้งแต่ยุคเซเตียนแล้วล่ะ มันยากที่จะลบเลือนครับ สิ่งเหล่านั้นนะการพ่ายแพ้บาเยิร์น 8-2 การแพ้ที่แบบไม่น่าแพ้นั่นแหละครับ ขนาดเราเป็นแฟนบอลเรายังรู้สึกห่อเหี่ยวหัวใจเลยนะ นับภาษาอะไรกับนักเตะครับ และยิ่งเป็นนักเตะที่เป็นแฟนบอลบาร์เซโลนาตัวจริงอย่างแฟรงกี้ เดอยองด้วยครับ เราจะเห็นได้ว่าเดอยองเนี่ยมีความรักต่อสโมสรนี้มากครับ เพราะว่าเป็นทีมที่เขาเชียร์กับแฟนเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆ และเขาก็คงเจ็บใจไปไม่น้อยกว่าเราแหละครับ ที่ได้เห็นทีมของตัวเองเนี่ยต้องลงเหวอเวจีโดยที่มีเขาอยู่ข้างในด้วยครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับนักเตะที่เป็นแฟนบอลด้วยอะนะ ก็อันนี้เราต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของ mentality อะเนาะ มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูครับ มีคนบอกว่าความเจ็บปวดที่หัวใจเนี่ยต้องใช้เวลาครับ แต่ก็ไม่ได้มีใครบอกว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้เวลาในการเยียวยาหัวใจของเขาสักระยะหนึ่งแหละครับเพื่อนๆ ส่วนสาเหตุที่2รองลงมานะครับก็คือโรนัลด์คูมันนี่แหละครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยคูมันมันเกี่ยวอะไรล่ะกับเรื่องนี้ ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าเขาเกี่ยวเต็มๆครับ เพราะว่าคูมันเนี่ยแหละครับที่มีส่วนสำคัญกับฟอร์มการเล่นของแฟรงกี้ เดอยองนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าจะมีช่วงหนึ่งครับที่คูมันจะเอาเดอยองเนี่ยไปยืนเป็นเซนเตอร์ ซึ่งจริงๆแล้วเดอยองทำได้ดีนะครับ แต่มันไม่ใช่นัดสองนัดเว้ยแบบตอนแรกแทนตัวเจ็บแหละครับ แต่สักพักพอเล่นดีเนี่ย ก็อยู่ยาว ซึ่งมันส่งผลยังไง มันส่งผลในระยะยาวครับ ตรงที่ว่าพอเจ้าตัวกลับมาเล่นกองกลางเนี่ย เจ้าตัวก็ยังเล่นได้ดีนะ ตามฟอร์มตามมาตรฐานของเขานี่แหละ แต่มันก็มีรุดกุลิตครับ ถ้าจำได้ก็คือรุดกุลิตเคยพูดว่า ถ้าเดอยองเล่นแบบนี้ผมก็เล่นให้บาร์เซโลนาได้ เขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจ่ายคืนหลังกับครองบอลม้วนไปม้วนมาเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ด้วยซ้ำการจบสกอร์นั่นก็คือปัญหาของเขาอีก นั่นแหละครับ แน่นอนว่าคนที่บ้าจี้กับเรื่องนี้มันไม่ใช่ตัวใครเลยครับนอกจากโรนัลด์คูมันครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าหลังจากที่กุลลิตออกมาพูดเนี่ยคูมันทำยังไงกับเดอยองครับ จับแม่งเล่นปีกเลย ก็คือจับเล่นปีกเลยเหมือนประชดว่าอ่ะไหนมึงบอกว่าเดอยองทำนั่นทำนี่ไม่ได้ใช่ไหมเกมลุกไม่ได้ใช่ไหมนะครับจับเล่นปีกแม่งซะเลย นั่น คือการทำอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่การรีดศักยภาพนักเตะที่แท้จริงออกมาเพื่อนๆคงทราบใช่ไหมครับเพราะว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปคืออะไร คนที่คุม tempo ในเกมคนที่สร้างสรรค์เกมในแดนกลางครับซึ่งแฟนบอลอย่างเราก็รู้ว่าในยุคของโรนัลด์คูมันนั้น คนคุม tempo เกมอยู่ที่แฟรงกี้ เดยองไม่ใช่เซจิโอ บุสเกตเหมือนสมัยนี้นะครับเพื่อที่จะตอบแทนความคาดหวังของคนอื่นเนี่ย มันดีแล้วจริงๆหรืออันนี้ก็ต้องเห็นใจแฟรงกี้ เดยองด้วยนะครับทั้งที่ตัวเองเป็นยอดกองกลางแท้ๆแต่ต้องโดนโยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์หรือปีกนะครับสาเหตุสุดท้ายนะครับก็คือภาพรวมของทีมนี่แหละครับผมไม่ได้หมายความว่าทีมเราเล่นไม่ดีนะครับแต่ผมกำลังจะพูดว่า2เหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่แฟรงกี้ เดยองคนเดียวครับแต่มันกระทบถึงทุกคนในทีมครับเช่นเรื่องสภาพจิตใจครับไม่ว่าจะแพ้ในเกมไหนก็ตาม เห็นไหมครับว่าซีเนียร์อย่างปีเก้บุสเกตก็มีอารมณ์ที่รู้สึกฝ่อเหมือนกันนะครับมันทำให้ใจหลักของทีมสั่นคลอนครับความพ่ายแพ้เนี่ยแน่นอนครับว่าการที่ทีมกำลังดิ่งลงเนี่ยมันก็ต้องทำให้เดยองเนี่ยดิ่งลงไปด้วยนะครับถึงแม้มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบต่อให้ทีมเล่นแย่ยังไงเดยองก็ยังดูเป็นเดยองอยู่นะครับนั่นแหละครับเนื้อร้ายมันกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันยากที่จะทานทนเหลือเกินครับสรุปนะครับก็คือเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย